PK XD Story ตอนบรรยากาศค่ำคืนที่แปลกประหลาด แถม Monster Lab กลับมาแล้ว สวัสดีครับทุกคนวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nick pakderattanamit นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อ่าจะไปดูค่ำคืนที่แปลกประหลาดนะครับ โอ้โห เหมือนรู้สึกว่าเป็นฮาโลวีนอะไรไม่รู้ด้วยนะครับ ก็วันนี้เนี่ย น่าจะเป็น Monster Lab หรือเปล่าครับ มนนี้แบบรู้สึกคุ้นๆนะ หรือเปล่าครับ โอเค ผมเจอหน้าเกมแล้วครับ ว่าใช่หรือเปล่านะครับ ถ้าใช่นี่ โอ้โห ยอดเลยนะครับ ไหนดูดิมันเป็นเกมอะไรอืมโอ้ยมีคำว่าแลบด้วย นะ โอ้โห เป็นชุดอะไรนี่ เฮ้ย โอ้โห Monster Lab นะครับทุกคนนะครับ โอเค กลับมาแล้ว สุดยอด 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 สุดยอดนะครับ โอเค Monster Lab ในวันนี้นะครับ อ้าว เป็นอะไรอีกนี่ แต่รู้สึกว่าแมปน่าจะเปลี่ยนผมว่าละ วันนี้เราจะเล่นกันแค่สองรอบก่อนนะ ส่วนสัปดาห์หน้าก็สามนะครับ ก็เหมือนกับตอนที่แล้วเลยนะครับ เดี๋ยว โอเค โอเค เดี๋ยวไปเล่นเลย โดนผีล่อมาเหรอ รู้สึกว่าฟลินต์จะเหมือนเดิมนะ ผมว่า โอ้โห อยู่ตรงนี้เลย เจอฟลินต์เพิ่งออกมาจากนะครับ เพิ่งออกมานะ <laughs> โอ้โห มีคนล่อมา เรียบร้อยครับ คนล่อ นะครับ คนถูกโดนสาปเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้เห็น เห็นแบบว่า เห็นมาละเห็นมาละโอ้มาไหน โอ้โห มีคนโดนสาปมาอีกตัว อืม รู้สึกว่าสัญญาณมันจะอยู่แถวนี้ นะ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหม เกิดอะไรขึ้น อุ้ย อุ้ย มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ซะด้วย เป็นตัวเด็กน้อยนะครับอืม อืม โอเคสัญญาณมาแล้วนะครับอืม โอ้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  เรียบร้อยครับสองเล่มได้มาแล้วเหลือแต่ฝั่งนู้นนะครับกับฝั่งไหนอีกอะ เพราะว่ามันได้มาแค่สองเล่มเองนะ นั่นไง โอเคเหลือแต่หนังสือผีตัวเดียวเดี๋ยวเราตามเขาไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเจอผีเด็กนะครับเมื่อกี้ นั่นไง เดี๋ยวแอบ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 เลย เรียบร้อยมีคนออกนะครับ เฮ้ยตายแล้ว โดนแตะตุกตุกแตะเว้ยโดนมาแล้ว โอ้โหคนโดนสาปไปอีกนะครับ แสดงว่าคนที่ตามเรามาเมื่อกี้นี่เลยไม่รู้นะโดนตัวอะไรสาปนะครับระหว่างฟลินต์กับเด็กน้อยนะครับโอเค ตัวที่ตรงนี้มันจะมีอีกไหม ต้องไปเอาหนังสือแล้วครับ โอ้โหสี่คน อืม อีกนิดเดียวเท่านั้นเองโห เฮ้ย อะไรกัน โอ้ได้สองดาวเท่านั้นเองครับ อีกนิดเดียว เมื่อกี้นะครับคนที่ตามเรานะโดนสาปไปครับ ไม่รู้โดนตัวอะไรนะครับผมว่าน่าจะเป็นฟลินต์นะที่ว่าโดน โอเค ตัวนี้ก็มีฟลินต์ตอนที่สองเข้ามานะครับ เล่นตอนต่อไปรอบสุดท้ายแล้วครับ โอเคเหมือนเดิมนะครับ รู้สึกว่ามันจะมี ตัววิ่งกับตัวบอบ นะครับตัวบอบ มาหัวล้อยออะไรตรงนี้นี่ โอเค โอเค เริ่ม โอเค วันนี้หกคนนะครับ เยอะเลย เยอะขนาดนี้แล้วเวลาโดนสาปหมดทุกคน โอเค มีหนังสือตกใจอยู่ตรงนี้ โอเค มาถึงแล้ว โอ้โห มีคนโดนสาปแล้วครับตอนนี้ หนึ่งคนแล้ว โดนสาปที่ไหนนี่ โอ้ คนโดนสาปไปอีกหนึ่งคนนะครับ มีคนออกนะครับ มีคนออกนะครับ หนึ่งแล้ว โอเค มีหนังสือนี้ โอ้โห อ้าว มาเจอผีเด็กน้อยอยู่ตรงนี้นี่ โอเค น่าจะหายไปแล้ว โอ้ ยังมีอีกนะครับ โอเค เหลืออีกสองเล่มเท่านั้นเอง ต้องรอสัญญาณมานะครับ โอเค มาแล้ว โอ้ หนังสือระเบิดอยู่ใกล้ๆนี่เอง แต่กลัวฟลินต์อยู่ตัวเดียวเลยครับ โอ้โห ฟลินต์มาตรงนี้ นั่นไง เรียบร้อยโดนสาป เจอแล้ว โอ้โห เหลือสองคนเท่านั้นเอง โอ้โห นึกว่ามันจะมองไม่เห็นผมซะอีกนะครับ นั่นไง อยู่ตรงนั้นด้วย โอ้ เขาอยู่ไกลนะครับ โอ้ ทางเข้าอยู่ใกล้นี้เอง ดูสถานการณ์ก่อน โอ้โห ยังแอบอยู่ ผมโดนฟลินต์สาบนะ นั่นไง นั่นไง มีคนเจอแล้ว เรียบร้อยครับหมดเวลา โอ้โห โดนสาปไปห้าคนนะครับ ได้แค่ดาวเดียว เพราะโดนสาปนะครับ โอเค เห็นตอนเล่นเนี่ย เห็นมีกล่องที่เป็นหน้าของฟลินต์ด้วยนะครับ
แปดร้อยห้าสิบ กับอัญมณีอีกหนึ่งนะครับ โอ้ ได้ตัว น้ำมาด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปประจนภัยกันข้างนอกกันบ้างดีกว่าครับ โอเค มีเรือโจรสลัดอยู่ นี่มันต้องไอ้นี่ด้วย โอ้ เยอะเลยครับ โอ้โห มีอะไรเป็นผีด้วย อันนี้ อันนี้ซื้อดีไหม อันนี้มันหนึ่งหมื่นเลยนะ สองหมื่นห้าพัน โอ้โห ห้าร้อยห้าสิบ นักวิทยาศาสตร์นะครับ ยูนิคอร์น พี เค ดี แชมเปี้ยน อ๋อ ไฟเวทไฟฟ้าตัวนี้ก็น่าจะมีแล้ว นะครับ นี้เซตบ้านนะครับ เอาฟิต อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้หมวดตา ฮอกมอสมี บันโดส เพชร ยานพาหนะ และเฟอร์นิเจอร์ โอ้ มาใหม่เยอะเลยนะครับ มีชุดเนาะ ชุด เดี๋ยวชุดโจรสลัด สองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่เหรอ อ๋อ นี่ไงซื้อเลย จะเหลือแค่แปดหมื่นกว่าๆหรือว่าเจ็ดหมื่นเนี่ยแหละครับ เหลือแปดหมื่นโอเค Back to school Cheerleader ด้วย <laughs> โอเค มีประมาณนี้ เสียไป สองหมื่น เต็มๆ นะครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านของเราดีกว่านะครับ นี่ โอ้โห ใกล้ Spider House เข้าสู่ค่ำคืนที่แปลกประหลาดนะครับ นี่ border นะครับ ด่าน ด่าน โอ้โห นี่โดดได้ นะครับ แค่นี้ เกมเป็นไงบ้าง โอ้โห มันก็ยังไม่ติดอยู่ หรือว่าเรากลับได้หรือเปล่า นี่เดี๋ยวลองนี้ก่อน ไม่ได้ นะ ออกเลย เคซี่รัน อันเนี้ยมันจะสามารถเปลี่ยนเป็นสีอะไรต่างๆได้ แต่วันนี้มันยังไม่ไอ้นี่หรือเปล่า ยังไม่เปลี่ยน น่าจะไม่เปลี่ยนนะ หรือว่ามันเป็นโปสเตอร์แบบนี้อยู่แล้ว อ้าว ติด เดี๋ยวติดตั้งป้ายกันดีกว่าครับ ป้าย เคซี่รัน แบบ Challenge นี่ เคซี่รัน สี่พัน เสียไปอีกนะครับ ก็เป็นสามนะ โอเค ไฟลงมาเลย นี่ เอาแค่นี้ก่อน อาจจะนี่ดูนี่นิดหนึ่งนะ ส่วนต่อไปตรงนี้ arcade arcade พวกนี้นะ รู้สึกว่าน่าจะต้องไปซื้อที่ Ticket Store นะ แต่ว่าเรามีที่ Challenge ครับ Challenge มี ไม่ใช่สิ เนี่ย เดี๋ยวดู Challenge ก่อน อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่เอง นี่ Ticket ฮ่าฮ่า Ticket เลย นี่ โอเค เรียบร้อยนะครับ Quest ก็ไม่น่ามี นี่เห็นไหมตัว Arcade นะครับ อะไรก็มีแต่โปสเตอร์ Arcade นี่คนละห้องต่างกันริบลิ่ว เดี๋ยวเราไปข้างบนกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าต้องมีส่วนไหนที่ปรับปรุงกันบ้าง โอเค ตรงนี้ไม่มี ไม่มี โอเค เดี๋ยวให้น้ำก่อน อันนี้ก็ไม่มีนะครับ โอเค ไม่น่ามีแล้วนะ เดี๋ยวเราออกจากบ้านกันครับ นี่เห็นไหม มีลูกศรเลี้ยวซ้ายด้วยนะครับ ตรงนั้นมันจะเป็นด่าน อ๋อ นี่ไงป้ายเคซี่รันอยู่ตรงนี้นี่นะครับ ไลท์นะครับ อันนี้ก็เป็นทางขวา ทางขวาก็จะพบกับชั้นสอง นี่ อันนี้จะเป็นด่านขนาดใหญ่นะ ก็คือมันจะต้องไปคนละทางเลย ด่านขนาดกลางก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ว่ามันจะเป็นแบบไม่แยกกันนะครับ แต่เนี้ยมันจะแยกไปคนละทางเลย สมมติเราเข้าช่องที่สองเราก็จะมาทางนี้ ช่องที่สามนะครับ ก็จะมาทางนี้ แต่ช่องที่หนึ่งนะครับ เราจะเข้ามาทางนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราออกจากบ้านกันครับ เปลี่ยนเป็นหมู่บ้านสามชั้นนะครับ เป็นบ้านสามชั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับโอเค มาถึงแล้ว นี่เห็นไหม อาร์เคดเคซี่รันก็อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวภายหลังเดี๋ยวค่อยไปเก็บตังค์ย้อนหลังเอาแล้วกันครับ ให้หนึ่งแสนเหมือนเดิม เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ PK XD เนี่ย ส่วนใหญ่จะไปเล่นเกนชินอย่างเงี้ยแหละครับ ก็เลยต้องมาติดปัญหาอยู่ตรงที่เงินแล้ว แล้วก็อัญมณีด้วย มาติดปัญหาทั้งสองเลย แต่เรื่องอื่นก็ไม่ ไม่น่ามีปัญหานะ อันนี้มันไม่น่ามีสิ่งที่ปรับปรุง โอเค เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน เดี๋ยวเอาอันนี้ออก อุ้ย เดี๋ยวใหม่ โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ ได้แล้ว ตรงนี้ก็ว่างเปล่าก่อนนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาเขต ตรงนี้จะเป็นโซนห้องเรียน อุ้ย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  โอเค ตรงนี้ก็เป็นห้องเรียนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนคอมพิวเตอร์ ออฟฟิศ หรือจะเป็นโต๊ะเขียนหนังสืออย่างเงี้ยนะครับ นี่เห็นไหม โอเค โอเค เข้ามาชั้นสาม ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเกมนะครับ อุ้ย ตกลงไป โอเค นี่ครับ ก็จะเป็นโซนเกมนะ นี่เห็นไหม นี่สะพาน อันนี้เป็นตู้เกมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เล่นสองคน อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่น นี่เห็นไหม อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นเหมือนกันนะครับ กะว่าจะเอาเครื่องเล่นมาซ้อนทับกันนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันน่าจะไม่ได้ครับ โซนนี้ก็เป็นเคซี่รันนะครับ เนี่ยเห็นไหมเอารั้วมาติดเรียบร้อยครับ กันหล่นออกไปนะครับ นี่เห็นไหม กันหล่นออกไป แต่ก็มีสิทธิ์หล่นง่ายนะครับ เพราะว่ารั้วนี้มันเป็นรั้วล่องหนนะ รั้วล่องหน <laughs> โอเค ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปทางด้านหลังดีกว่า นี่ทำป้ายอาเขตตรงที่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ Nintendo Switch ครับ อ่า อันนี้ก็เป็นอาเขต อันนี้มาโผล่ตรงนี้อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับลงข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวเราไปโซนห้อง ห้องกิจวัตรดีกว่าครับ ห้องกิจวัตรก็คือห้องเรามาทำอะไรบ้างในแต่ละเวลาเนี่ย เราจะมาที่ เรามีห้องไหนบ้างนี่เห็นไหม เดี๋ยวขอลงก่อน นี่อันนี้ก็เป็นชั้นหนึ่งห้องกิจวัตรเนี่ยแหละครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว ผมทำสไตล์เป็นโรงอาหารครับ นี่มีร้าน ร้านอาหาร อันนี้ก็เป็นห้องนอนครับ ห้องนอน ห้องนอน อันนี้ก็เป็นห้องสองคนนะครับ ห้องนอนสองคน ต่อไปห้องน้ำ ห้องน้ำนะครับ นี่ มีอ่างอาบน้ำ มีบ่อเล่นน้ำ อันนี้ก็จะเป็นบ้านเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปชั้นสองก่อน โอเค ทันนะครับ โอเค ประตูปิด โอเค ออกเลย โอเคนะครับ ก็จบเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ อ่า วันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ